เอาแล้วเขมรคิดว่าเกาะกูดเป็นของเขมร รัฐบาลไทยว่าอย่างไร จากแหล่งข่าวกัมพูชา นายอุมซัมอาน ฝ่ายค้านของกัมพูชาระบุว่า ถ้ารัฐบาลกัมพูชาไม่ยึดเกาะกูดจากไทยกลับมา รัฐบาลจะกลายเป็นผู้ทรยศ เพจดังกัมพูชาโพสต์ ฉันมีข้อมูลอ้างอิงบางอย่างเกาะกูดเป็นของกัมพูชาของเรา ซึ่งหลังจากที่เพจกัมพูชาเพจนี้นะครับ ได้โพสต์ไปแบบนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามีชาวกัมพูชาเนี่ยเชื่อนะครับว่ามีข้อมูลบางอย่างจริงนะครับ ก็ได้มาคอมเมนต์ในโพสต์นี้นะครับอย่างมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นคนนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นว่ามันทรมานจริงๆนะ เวลาคนที่รัก โดนใครแย่งไป แล้วแม่บอกว่าไม่ไปช่วยเอาคืนนะ หรือท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ตะวันตกเอาไปแล้ว ตะวันออกก็เอาไปแล้ว แล้วจะเอาอะไรอีกล่ะ และท่านต่อมาครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้มากล่าวว่า ถ้าแพ้แบบเกาะโทมันทรมานจริงๆ หรือชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ตะวันตกตะวันออกผู้นำเราไม่กล้าทำอะไรเลยเหรอ หรือท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ใช่ นี่มันคือดินแดนของกัมพูชาของเรา หรือท่านนี้ครับมากล่าวว่า ใช้ข้อมูลลายลักษณ์อักษรดีกว่าการทำสงคราม หรือท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ใช่ เดี๋ยวจะดูผู้นำอธิบายก่อน ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับมากล่าวว่า แล้วทำไมอยู่ๆมันก็ไปเป็นของไทยล่ะ หรือมันลอยไป และชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า สนับสนุนฝ่ายค้านในการทวงคืนเกาะกูด หรือท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่า ถ้าเป็นของเขมรจริงเนี่ยมันก็น่าเศร้านะ หรือท่านต่อมาครับมากล่าวว่าเรื่องราวระดับชาติเราต้องช่วยกันแชร์ และท่านต่อมานะครับคนนี้มากล่าวว่า ฝั่งเราดูเงียบๆนะ แต่อีกฝั่งประกาศว่าเป็นของเขาเต็มเน็ตไปหมดเลย คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวว่า ใช่คุณต้องดูประวัติศาสตร์ เขาจะหลอกเราไม่ได้ อย่างเช่นเกาะโทหายไปเพราะเราไม่สนใจ หรือท่านต่อมาครับมากล่าวว่า การประชุมฝรั่งเศสของสยาม ยี่สิบสาม มีนาคม หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด คอมเมนต์ต่อไป มันทรมานที่ประเทศไทยได้เงินจากนักท่องเที่ยวหลายสิบล้านดอลลาร์ต่อปี หรือท่านต่อมามากล่าวว่า ถ้าพี่น้องเขมรไม่สนใจ วันข้างหน้าอาจจะไม่เหลืออะไร เหมือนคำโบราณกล่าวว่า ถ้าของหายไปจงระวังให้ดี คอมเมนต์ต่อไปมากล่าวว่า ใช่ ใช่เลยพี่ชาย เรามีข้อมูลบางอย่าง
Wow.
คอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้บอกว่าตามข้อมูลเกาะโทก็เป็นของเขมร แต่ไปตัดแบ่งให้คนอื่น หรือท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่า หวังว่าผู้นำตอนนี้จะอ้างข้อมูลบางอย่าง คอมเมนต์ต่อไป ของเขมรตามเอกสารฝรั่งเศสว่าเกาะนั้นเป็นของกัมพูชา และชาวกัมพูชาคนนี้นะครับมากล่าวว่า ฝรั่งเศสพร้อมจะทวงคืนให้เรา คอมเมนต์ต่อไป มันเป็นของเขมร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และชาวกัมพูชาคนนี้นะครับได้มากล่าวต่อไปอีกว่า น้ำตาจะไหลกับเกาะกูดของเรา คอมเมนต์ต่อไป เกาะกูดเป็นของกัมพูชาเราจะอ้างข้อมูลที่เรามีทั้งหมดแล้วจะเอามาเป็นของกัมพูชาเหมือนเดิม หรือท่านต่อมาครับคนนี้มากล่าวว่า มันเป็นของกัมพูชาแต่ทำไมบางคนถึงเงียบกันไม่เข้าใจ และท่านนี้นะครับมากล่าวว่า เจ้าหน้าที่ไร้ประโยชน์บางคนบอกว่าเกาะกูดนั้นเป็นของไทยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หรือท่านต่อมาครับมากล่าวว่าถ้าเป็นของเขมรจริงๆเนี่ยมันน่าเศร้าอยู่นะ และคนนี้บอกว่าเยี่ยมมากพี่ชายขอบคุณสำหรับข้อมูล คอมเมนต์ต่อไปทำไมผู้นำถึงเงียบเหมือนไม่มีปฏิกิริยาบางอย่างเลย และท่านนี้นะครับก็มากล่าวเสริมว่า ใช่เลยมันเป็นของเรา คอมเมนต์ต่อไป สยามบอกว่าฝรั่งเศสตัดให้พวกเขา และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้บอกว่า แต่พวกเขาเอาไปนานแล้วและตอนนี้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวเราควรเอาคืนนะ และท่านต่อมาครับมาแสดงความเห็นว่า ในอดีตเกาะโทรตอนนี้มาเกาะกูด คอมเมนต์ต่อไปครับ มันเจ็บมากพี่ชายที่เห็นว่าไทยนำไปสร้างรายได้จนเป็นกอบเป็นกำ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนไทยคนนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นในโพสต์ของชาวกัมพูชาคนนี้ด้วยนะครับ รีบเอาให้ได้นะเก่งจังเลยเขมรมโนได้ทุกเรื่องทุกวัน และเช่นเดียวกับเม้นต์คนไทยคนนี้นะครับคอมเมนต์ว่า อะไรครับเนี่ยเกาะกูดเป็นของไทยเหลือจะเชื่อ พวกคุณมีข้อมูลไม่ใช่ใครบอกอะไรก็เชื่อหมดเขมรเก่งจริงหลอกคนเขมรด้วยกันสร้างความตึงเครียดสองประเทศ หยุดเคลมไทยหยุดมโนไปอ่านประวัติศาสตร์ของต่างประเทศบ้างนะเขามีหลักฐานเชื่อมต่อกันทั้งนั้นผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไม ยู เอ็น ถึงบอกว่าเขมรด้อยการศึกษาพูดไปเรื่อยคนเขมรก็เชื่อทั้งนั้นนี่บ่งบอกถึงความรู้การศึกษาแค่พูดคนก็เชื่อไม่มีข้อมูลรองรับ และคอมเมนต์ต่อไปชาวกัมพูชาคนนี้มากล่าวว่าอืมเขาเอาไปหมดเรามันจนพวกเขาละเมิดเราทุกอย่าง หรือท่านต่อมานะครับคนไทยคนนี้มาคอมเมนต์ว่า ก่อนจะรบกันพาคนกัมพูชาออกจากประเทศไทยก่อน และคนนี้นะครับเป็นคนไทยได้มาแสดงความเห็นในเพจนี้ด้วยนะครับพวกเขมรบ้าจี้ตามระวังจะหน้าแหกนะพวกเขมร และคอมเมนต์ต่อไปคนไทยคนนี้นะครับมากล่าวว่าลองมาเอาคืนสิจะได้หายไปแบบตอนเขมรแดง คอมเมนต์ต่อไปคนนี้ครับมากล่าวว่าแน่ใจนะว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชาถ้าอยากได้ก็ลองมาเอาดู หรือคนไทยคนนี้ครับมากล่าวว่าเกาะกูดเกาะกงพระตะบองเสียมเรียบศรีโสพลและประจันตคีรีเขตเป็นของไทยมาก่อนที่จะโดนฝรั่งเศสยึดไปขอคืนให้ไทยนะ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มากล่าวว่าเกาะโทรหายไปแล้วตอนนี้มาเกาะกูด ผู้นำคนไหนกล้าประท้วงบ้างหรือว่าปล่อยผ่าน ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ได้มาแสดงความเห็นต่อไปว่า บอกรัฐบาลกัมพูชาไปศาลโลกอย่ามาเสียเวลาแสดงความโลภอยากได้ของคนอื่นหน้าด้าน คอมเมนต์ต่อไปไทยก็มีข้อมูลว่าเป็นของไทยฝรั่งเศสยังมีเลย และท่านต่อมาคนไทยคนนี้มากล่าวว่าเกาะฟุกวกอยู่แค่หน้าบ้านยังไม่มีปัญญาไปเอาคืน คอมเมนต์ต่อไปคนนี้นะครับได้มาแสดงความเห็นต่อไปอีกว่า เกาะกูดของไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีฝรั่งเศสคงไม่มีเขมรทุกวันนี้ และชาวกัมพูชาท่านนี้ครับมากล่าวว่าใช่เลยเกาะกูดเป็นของกัมพูชาขอความกรุณาท่านผู้นำเราควรทำอย่างไรถึงจะรักษาทรัพย์สินที่บรรพบุรุษสร้างไว้เพราะเรามีข้อมูลจากฝรั่งเศส
Wow.
และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้มากล่าวว่าเอาของเขมรไปสอนลูกหลานว่าเขมรเป็นโจร คอมเมนต์ต่อไปและมันไม่ง่ายเลยที่จะไปเอาคืนจากไทยในตอนนี้เสียใจที่มรดกของเราในอดีตต้องตกไปอยู่ของประเทศอื่น คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาบอกว่ากับสยามเราต้องสู้เพื่อเอาคืนมาเหมือนปราสาทพระวิหาร และท่านต่อมาครับคนนี้บอกว่าทุกครั้งที่เราเปลี่ยนผู้นำเรามักจะสูญเสียแผ่นดินให้กับชาติอื่นๆ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่ผมนำมาจากโพสต์ของชาวกัมพูชาคนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในฝั่งของกัมพูชาเนี่ยได้ผุดแคมเปญนะครับ เกาะกูดเป็นของกัมพูชา เต็มโซเชียลมีเดียเลยนะครับซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะทำอย่างไรต่อไป สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ